สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา กับคุณกิติกรนันทวงศ์และดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้กันเลยครับ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสนับสนุนสื่อการเรียนรู้ด้านดาราศาสตร์สำหรับเยาวชน พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านดาราศาสตร์อย่างเต็มรูปแบบที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับ ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นประธานในการมอบสื่อการเรียนรู้ด้านดาราศาสตร์ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนให้แก่ 19 โรงเรียนในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ณโรงเรียนบ้านขุนกลางอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมตามโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 เพื่อให้ครูได้นำไปใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้สูงขึ้นสามารถนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมทางดาราศาสตร์การสังเกตการวัตถุท้องฟ้ารวมไปถึงกิจกรรมสังเกตปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจสำหรับสื่อที่มอบให้อาทิหนังสือพระมหากษัตริย์กับดาราศาสตร์ไทยหนังสือ 400 การค้นพบดาราศาสตร์แผนที่ดาวนาฬิกาแดดโมเดลดาวเคราะห์ล่มลายแผนที่ดาวและอื่นๆอีกมากมายซึ่งรวมแล้วกว่า 300 ชิ้นโดยนับตั้งแต่ปี 2556 เป็นต้นมากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านดาราศาสตร์มากขึ้นเช่นการจัดค่ายเรียนรู้ดาราศาสตร์สำหรับเยาวชนการจัดกิจกรรมดูดาวสำหรับประชาชนการจัดอบรมครูดาราศาสตร์ที่มีฟ้ากว้างของดอยอินทนนท์เป็นห้องปฏิบัติการซึ่งนับได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีของเยาวชนและประชาชนทั่วไปที่ได้เข้าร่วมในกิจกรรมทั้งนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต้องการที่จะนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมลงสู่ชุมชนซึ่งเป็นหนึ่งในแผนงานสำคัญของทางกระทรวงครับ